ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับผมไล่เรียงทีละประเด็นนะหนึ่งถ้าจะทำประชามติก่อนเนี่ย ระวังให้ดีนะอย่าแพ้นะแพ้เมื่อไหร่รัฐธรรมนูญ60มันมีความชอบธรรมที่จะอยู่กันชั่วกาลปาวสานแน่ๆถ้าแพ้ปุ๊บนี่ยุ่งเลยนะ ถ้าแพ้เมื่อไหร่นี่หมายถึงอะไรฮะ หมายถึงรัฐธรรมนูญ60นี่นะครับได้รับการมัดตาสังได้ยันกันภัยเอาไว้เต็มไปหมดเลยครับ คนที่เชียร์คนที่ปกป้องรัฐธรรมนูญ60ก็จะเอาไปอ้างทันทีครับบอกฉบับนี้แตะไม่ได้แล้วนะเว้ยเพราะอะไรอ้างประชามติที่ผ่านมานี่เห็นไหมประชาชนออกมาโหวต yes รัฐธรรมนูญ60เสร็จแล้วยังไงอีกครับคุณไปถามประชาชนอีกรอบนึงว่าจะให้ทำใหม่ทั้งฉบับแทน60ไหมอ้าวคุณก็แพ้อีก เท่ากับว่าชนะประชามติมา2ทีเนี่ยโอ้โหมัดแน่นเลย ดังนั้นถ้าจะทำต้องมั่นใจว่าชนะแล้วต้องทุ่มสรรพกำลังทุกอย่างเอาชนะให้ได้2คำถามประชามติถามว่าอะไรเอาให้ชัดทำไมผมถึงบอกว่าคำถามประชามติสำคัญครับเวลาเราตั้งประเด็นประชามติเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจำได้ไหม ประชามติในวันที่7สิงหาคมปี59จำกันได้ไหมครับ เขามีคำถาม2คำถามนะคำถามหนึ่งโหวต yes กับรัฐธรรมนูญ60กับอีกคำถามหนึ่งที่เราเรียกกันคำถามพ่วง เขียนสลับซับซ้อนมากเลยครับอ่านแล้วไม่เข้าใจแต่ผลลัพธ์ของมันคืออะไรทำให้สวชุดเนี้ยเลือกนายกรัฐมนตรีได้5ปีสวชุดพิเศษที่คสช.ตั้งมาเนี่ยเลือกนายกได้5ปี ถามว่าถ้าคำถามนี้ไปถามประชาชนตรงๆเนี่ยประชาชนจะตอบไงผมว่าคนคงไม่เอาอะ แต่คำถามประชามติตอนนั้นมันเขียนซับซ้อนครับบอกว่าให้มีสวชุดเฉพาะกาลอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศอะไรไม่รู้แต่จริงซ่อนเรื่องอำนาจเลือกนายกเอาไว้แล้วเป็นไงฮะโหวต yes มาทุกวันนี้ เนี่ยสวยังเลือกนายกของเราได้อยู่เลยอันที่3รูปแบบของสสร ถ้ามาจากการเลือกตั้งเนี่ยผมเสนอครับว่าให้ใช้ระบบสัดส่วนแบบบัญชีรายชื่อเอาเขตประเทศไทยเนี่ยเป็นเขตเลือกตั้ง แล้วเปิดทางให้สสรแข่งกัน นะครับอันที่4ไม่ต้องกังวลเรื่องการล้มล้างเพราะมันติดล็อกรัฐธรรมนูญ60ไว้อยู่แล้วว่าห้าม เปลี่ยนรูปของรัฐและระบอบการปกครอง อันที่5ต้องพูดถึงเนื้อหาของร่างใหม่ด้วยครับเชิญชวนให้พรรคการเมืองให้สส และ ผู้สมัครสสรเนี่ยต้องช่วยกันพูดครับว่าถ้าเลือกตัวเองเข้าไปเนี่ยเป็นสสรแล้วตัวเองจะร่างรัฐธรรมนูญแบบไหน อย่าคิดแต่แค่ว่าสสอย่าคิดแต่แค่ว่าเซ็นเช็คเปล่าให้สสรไปเขียนรัฐธรรมนูญยังไงก็ได้ไม่เอาครับสสพรรคการเมืองต้องพูดได้เหมือนกันว่าอยากเห็นรัฐธรรมนูญแบบไหนเช่นเดียวกันผู้สมัครสสรก็ต้องพูดได้ครับรณรงค์ได้ว่าประชาชนเลือกฉันไปเป็นสสรเดี๋ยวฉันจะเขียนรัฐธรรมนูญแบบไหน นะครับและประการสุดท้ายประการที่6เรียกร้องเรื่องระยะเวลาครับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องวางไทม์ไลน์ให้ประชาชนเห็นครับ ว่าถ้าคุณสัญญากับประชาชนไว้ว่าคุณจะอยู่ชั่วคราวขอให้รัฐธรรมนูญใหม่กำเนิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยุบสภาไปเลือกตั้งกันใหม่เนี่ยคุณวางไทม์ไลน์ชัดหน่อยปีหนึ่งจบไหม2 ปีจบไหม นะครับ